ตกงานครับตกงานคือแบบ ยังหางานไม่ได้เลยมีลูกกับแม่ที่ต้องดูแลได้เจอรุ่นพี่ที่รู้จักกันเขากำลังจะทำร้านกาแฟเรามาอยู่ตรงจุดนี้ก็เพราะ latte art ฮะ
เราจะได้เห็นฝีมือการทำ latte art เป็นรูป portrait
ดูครับ
ครับ
ถ่ายรูปให้หนูไหมหนูไม่ชอบรูปเมื่อกี้
เสร็จแล้วเหรอฮะเนี่ย
ยัง
ปัจจุบันทำอาชีพเป็นบาริสต้าดูแลแกลเลอรี่อยู่ที่พระราม2ครับ ก็ดูแลทุกอย่างภายในร้านฮะแล้วก็ทำความสะอาด เช็ดนู่นเช็ดนี่แล้วก็ ชงกาแฟปกติก็คาปูชิโน่ อเมริกาโน่ฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น latte art ครับผม ก่อนจะมาทำอาชีพนี้ผมก็ทำอาชีพค้าขายฮะขายของกินขายลูกชิ้นทอดขายลูกชิ้นย่างอะไรประมาณนี้ฮะขายน้ำแต่ว่าด้วยเศรษฐกิจมันไม่ดีได้ทุน น้อยบางทีลงทุนไปไม่ได้กำไรอย่างเงี้ยก็จมทุนไปอย่างเงี้ยฮะก็เลยเลิกแล้วก็ ปรับเปลี่ยนหางานใหม่ ก็จนได้มาทำงานร้านอาหารที่นครปฐมครับเป็นร้านอาหารจีนทำตรงนี้มานานหลายปีพอทำมาได้สักช่วงหนึ่งเริ่มมีโควิดระบาดฮะแล้วก็ เป็นช่วงที่แบบรายจ่ายเยอะของร้านเจ้านายก็เลยต้องปิดร้านลงอะไรเงี้ยก็ตกงานครับตกงานคือแบบ ยังหางานไม่ได้เลยก็เคว้งอยู่พักหนึ่ง แต่เราด้วยมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบคือมีลูกกับแม่ที่ต้องดูแล ที่ลำบากสุดๆก็คือเราไม่มีเงินให้ลูกกินข้าววันนั้นน่ะคือแบบหาเงินที่รายได้เสริมไม่ได้ จุดนั้นก็เป็นจุดที่รู้สึกว่า จุกสำหรับตัวเองนะตอนนั้นก็เลยต้องคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่ให้หารายได้เสริม เพื่อที่ให้แม่กับลูกได้มีเงินกินข้าวมีใช้ไปวันๆไงครับ แล้วก็พอ ช่วงหนึ่งก็ได้เจอรุ่นพี่ที่รู้จักกันเขากำลังจะทำร้านกาแฟแล้วผมก็พอจะทำเป็นบ้าง เขาก็เลยเห็นว่าเราตกงานด้วยเขาก็เลยชวนเรามาทำฮะก็เลยได้มาร่วมงาน กับรุ่นพี่คนนี้เลย ก็ทำให้เรามาอยู่ตรงจุดนี้ก็เพราะ latte art ฮะ
latte art latte art คือที่เขาวาดรูปบนฟองกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราเป็น latte art แบบมีแนวเฉพาะไหมหรือว่ายังไงครับ
คือไม่ใช่เทนมอะฮะจะเป็นแนวที่แบบวาดรูปคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
รูปคนอ่ะ
เป็นวาดรูปคนอย่างเงี้ยฮะ
แบบสั่งว่าอยากได้หน้าคนนี้แล้วก็วาดรูปคนเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้ ถ้าอย่างนั้นก็จบศิลปะมาแหละครับ
โอ้
ไม่ได้จบฮะเรียนผมเรียนมาแค่ระดับมัธยมเองฮะ แต่ก็ชอบวาดรูปมาตลอด
แล้วทำไมถึงได้มาทางศิลปะล่ะครับ
จุดเริ่มต้นมันคือการ คิดสนุกกับเพื่อนนะฮะคือแบบขอเขาวาด
ขอ
ขอจากร้านขออุปกรณ์มาลองวาดเล่นอะไรเงี้ยฮะ
เอาเหรอ
ใช่ฮะ
แรกๆเป็นไงฮะ
แรกๆก็ไม่ค่อยเป็นรูปอะไรฮะก็เหมือนวาดเล่นอย่างเงี้ยฮะจะเป็นแค่ลายเส้นปกติใช่
ครับ
ก็คือวาดเล่นมาตลอดอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วจุดไหนมันถึงคิดว่าเราจะเอาดีทางเนี้ย
คือเราเริ่มวาดแล้วเราเริ่มสนุก เราเริ่มใช้สมาธิกับงานตัวเนี้ยดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยทำมาเรื่อยๆตลอดหลายปีอะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็จริงๆถ้าฝึกฝนมาก็ประมาณ 5-6 ปีแล้วฮะ
โอ้
แล้วรายได้จากการเป็น latte art เนี่ยสามารถดูแลครอบครัวได้ไหมครับ
ในช่วงที่ตกงานก่อนที่จะมาทำที่กรุงเทพเนี่ยคือช่วยได้ส่วนหนึ่งฮะ ช่วยให้สามารถมีรายจ่าย ไปวันต่อวัน
ครับ
ถามได้ไหมครับว่าวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
วันหนึ่งแล้วแต่ถ้าเป็นแบบดีๆเลยก็3แก้ว3แก้วก็900 บาท แต่ลูกค้าบางคนถ้าชอบจริงๆเขาก็จะให้มากกว่านั้น
อ๋อ
โดยการส่วนตัวฮะ
Process เป็นไงครับคือเราไปที่ร้านแล้วเราก็คิดว่าเราอยากจะได้หน้าใคร
ใช่
แล้วเรานั่งดูเลยเหรอหรือว่ายังไงครับ
ไม่ฮะส่วนมากลูกค้าที่สนใจก็จะส่งรูปทักมาในข้อความ Facebook ฮะแล้ว
ครับ
ฮะ
ก็ส่งรูปมาเราวาดให้ส่งรูปให้เขาแค่นั้นครับ
อ้าววาดบนฟองนมแล้วถ่ายรูปอะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อเขาไม่ได้มานั่งกินกาแฟด้วยเหรอ
ไม่เคยไม่ค่อยมี
อ้าวเหรอ
อ้าว
ฮะใช่น้อยน้อยน้อยครั้งมากที่จะมี
เออ
อ๋อ
คือเขาไม่ได้ดื่มกาแฟเหรอ
ไม่ดื่มฮะส่วนมากไม่ค่อยมีใครซีเรียสเรื่องการมาดื่มกาแฟแต่แค่อยากได้รูปอย่างเดียว
อื
อ๋อ
ม
โอเค
อย่างเงี้ยใช้เวลาต่อแก้ว
ต่อแก้วประมาณถ้ากะก็ประมาณ 10-15 นาทีฮะ
10 ถึง 15 นาทีถือว่าเร็วมากนะฮะโอ้โห
โอ้โห
ถ้าคนอยากติดต่อไปดูงานได้
ตอนนี้ก็จะเป็น Facebook ฮะแล้วก็ตอนนี้จะเป็นเพิ่งเริ่มทำเพจร้านที่มาทำกับรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยฮะก็เพิ่งจะเริ่มตั้งเพจกัน
ครับผม ฝากได้เลยครับชื่อเพจว่า
ตอนนี้เพจก็จะเป็น Art Next Door Exhibit Cafe ครับ
ครับ
อ๋อความฝันที่ตู่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
อยากได้มอเตอร์ไซค์ไว้ใช้ในการทำงาน1คันครับเพราะตอนนี้ใช้มอเตอร์ไซค์ของเจ้าของร้านที่เขาออกให้เราเงี้ยฮะ
อืม
เราก็เกรงใจเขาเนาะแบบ ใช้แค่เขาให้ใช้ในแบบในส่วนหลายๆอย่างแล้วฮะเขาช่วยเราหลายๆอย่างแล้วเงี้ยฮะก็เลยอยากได้ไว้เป็นของตัวเองสัก1คันเงี้ยฮะ
อืม
เราจะได้เห็นฝีมือการทำ latte art เป็นรูป portrait ให้สร้างสรรค์ latte art ขนาดใหญ่ที่สุดในชีวิต นี่คือเตรียมเครื่องก่อนนะครับ ขั้นตอนพื้นฐานเลยเนาะต้องเตรียมฟองนมให้ดีเนาะ
ใช่ครับใช่ต้องมันขึ้นอยู่ที่ฟองนมเยอะมากฮะ
แต่จริงนะถ้าอย่างที่ตู่บอกถ้าตีไม่เนียนมันก็ละลายเร็วเนาะ
ใช่ฮะใช่
นี่คือ ชาม latte art ครับ
โอ้โห
ความยากของการทำขนาดใหญ่คือยังไงครับ
ใส่ฟองนมเยอะ
ปริมาณความกว้างของภาชนะฮะแล้วก็
มันวาดใหญ่ขึ้นเนาะ
ใช่เราต้องกะปริมาณของฟองนมกับน้ำให้พอดิบพอดีกันฮะ
เราจะเริ่มจากคิ้วกับตาก่อนเนาะ
ใช่ผมจะขึ้นจากโครงหน้าก่อน
วาดคนเนาะ
คนครับ
อุ๊ย พี่ว่าพี่รู้แล้ว ผมรู้เลยนะผมจำตาเขาได้อะ
ชนาทิพย์สงกระสิน
กัปตันเจชนาทิพย์ครับ ทำไมเลือกรูปกัปตันเจครับ
จริงๆก็เชียร์บอลไทยอยู่ฮะก็เลยคิดว่า
ครับ
เราวาด คนไทยดีกว่า
เวลาที่เราวาดครับความรู้สึกที่สื่อลงไปในงานของเราคืออะไรครับ
ความตั้งใจมากกว่าครับเป็นความตั้งใจมีสมาธิแล้วก็ จดจ่อกับสิ่งที่ทำแบบเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดนะฮะ
ถือเป็นการฉลองชัยให้กับแชมป์ระดับอาเซียนของเรานะครับ
ครับ
กัปตันเจครับ
อันดับแรกเลยอยากจะบอกว่าขอบคุณตู่มากนะครับที่มาบนเวที Super 100 นะครับแล้วก็ตู่เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่ ให้หลายคนได้ คิดและมองตามว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราอยู่กับมันบางคนอาจจะต้องตกงานบางคนอาจจะมีเรื่องท้อเรื่องทุกข์เรื่องราวอะไรมากมายที่จะต้องบางคนไม่มีงานทำ
ครับ
ทำยังไงจะเอาตัวรอดได้หรือว่าคนทุกคนมีความชอบและมีความสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้ ตู่เป็นตัวอย่างที่ดีคือ ค้นมันให้เจอว่าตัวเองชอบอะไร
ครับ
และตั้งใจทำมันลงไปพี่ว่าไม่มีความสำเร็จได้มาโดยปราศจากความพยายาม จนวันนี้เราได้เห็นงานที่มัน เหมือนมากนะครับ ก็ขอให้ตู่นะครับ จงเป็นพ่อที่ดีนะครับของลูกและเป็นลูกที่ดีของแม่ สามารถดูแลคุณแม่และลูกได้ตลอดไปเก่งมากครับ ผ่านครับ
ผ่านครับ
นี่คือความฝันที่พี่ๆยามาฮ่ามอบให้ตู่ครับ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินครับ กล้าที่จะไป กล้าที่จะเป็น กล้าที่จะฟิน ขับขี่สะดวกประหยัดน้ำมันนะครับ มอบให้ตู่นะครับ มูลค่า 43,500 บาทครับ จากยามาฮ่าฟินนะครับ
หลังจากที่ตู่คว้าความฝันจากทางรายการได้สำเร็จ ตู่ก็ใช้ความฝันนี้ เดินทางกลับบ้านไปหาคุณแม่และลูกชาย ที่จังหวัดราชบุรีตามที่ตั้งใจไว้ครับ
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่น อาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
ขอบคุณพี่ๆยามาฮ่าทุกคนนะครับที่มอบรถยามาฮ่าฟินคันนี้ให้กับผมเพื่อที่ใช้ในการทำงานแล้วก็มาหาแม่กับลูกครับ
หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
ท่านผู้การครับ เวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับ ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับ เพราะจะได้มีเรื่องราวแปลก ๆ ได้ชมกันนะครับ แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ